เบรกน้ำมัน
เบรกน้ำมัน
ครับถ้าลมมันจะเป็นแค่ ถังลมเปล่า
อ่า
อ๋อ
มันเป็นตัวตัดตัวถุนตัว
แล้ว
เอาอย่างนี้อย่างนี้เดี๋ยวเราเราซื้อช่วงล่างเป็น
ใช่
เป็นลมเราก็ไม่ต้องใช้นี่ดิ
ใช่
มันต้องมีถังลมต่างหาก
ก็เพลาเพลาที่ซื้อไปมันมีหม้อลมเบรกอยู่ที่เพลาแล้ว
อ่าเราก็ซื้อแค่ถังลมมาสต็อกแล้วก็ซื้อวาล์วเบรกใช่ไหม
ถังลม อ่ะ ใช่นี่ถังลมแบบนี้
เนี่ย เออ
เออ
ลูกเดียวใช่
ถังลมเปล่าอย่างนี้ ของ
ตัวมีตัวตัดตัวนั่นเลย
อ่าแล้วก็มีตัวจามตัวตั้งลม
เออเอาอย่างนี้ไปก็ได้
เดี๋ยวเอาเอารุ่นของมันซีรีส์เจ็ดเลยจะได้ตรงรุ่น
เออเออลอง แล้วแล้วตีนมันล่ะตีนเบรกมันล่ะ
ตีนเบรกก็มีนี่เกียร์มันเกียร์ซีรีส์เจ็ด
มีเอา
นี่นี่นี่แบบนี้
ดูที่ใจไป ลูกนี่แหละ
มันหลายหลายตังค์
อันเนี้ยจะได้ได้ถูกหน่อยผมขายสามหมื่นคิดให้สองหมื่นห้า
เท่าไหร่อ่ะ แล้วมันจะเข้าไงมันก็เข้า
ไฟฟ้าเนี่ย
ไฟฟ้าที่วะ
นี่ธรรมดา
นี่ลมนี่ไงใช้ลมดันเนี่ย
ธรรมดา
เออ
ใช้ลมดัน
แต่ว่ามันเป็นคลัตช์หวี พี่ไปไปไปแปลงเอา
ไม่ไม่ได้ใช้
มาแปลงเอาเอาที่มันไม่ตรงอ่ะ
ใช้หมด ไม่มีคลัตช์
ก็ลดลองลด
อ๋อไม่มีคลัตช์
ไม่มีคาด
ก็เอานี้ไปเลย